ก็บ่ได้ว่ามาทำได้ยากของป่าครับ ชีวิตคนเฮามันก็คืออย่าง
อ๋อตอนนี้เราก็ใกล้ฮอดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ว่าบ้านผู้ไปแล้วครับ
เป็นเห็ดเด้อครับ คำหมากเห็ดแดงบ้าน
ครับ
ของนายนายหอม
ผม ทางกล้องครับมืออาจจะบ่เที่ยงแน่เพราะว่าตาแดงเพราะแสงมันแยงตา
เอาครับ ครับมันก็เป็นป่าเป็นเขาเป็นจั่งซี้คือเฮาเห็นนี่ล่ะก็น่า เฮามาจอดรถจอดรีดีๆก็อาจสิมีคนมาลักมาขโมยได้
เนาะ เอาสิลองย่างไปเบิ่ง อันเขาว่าอัน ผู้กระแตผู้ผู้ผู้พานน้อยเนาะ บ้านผมก็พากันเอิ้นผู้พานละ มันสิมีหยังน่าตื่นเต้นบ่น้อ
เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมาสันจังหันอยู่นี่
แสดงว่ามีพระ
เพิ่นมาสันจังหันอยู่นี่แล้วเพิ่นจังให้ฆราวาสญาติโยมออกไปส่งตามที่จุดวิเวกของไผของมัน
นี่ก็สิเป็นคนเฝ้าศาลานะครับเนาะ
แม่นครับแม่น แต่ว่าตรงนี้นี่ บ่สิเอิ้นว่าให้เป็นวัดใหญ่ๆนี่ก็บ่แม่นครับเพิ่นปฏิบัติจัง
โอ้ พวกน้ำยังใหม่ๆอยู่เลยครับนี่เปิดน้ำยังดีเลย แสดงว่ามีคนอยู่อยู่
แต่ว่าให้พระเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่ดอกพะน้อย เอาเดี๋ยวจักหน่อยนี่เราไปฮอด
มามามา นับมา
ระหว่างเชิงทางที่ว่าเรากำลังสิไปเดี๋ยวผมสิ
ไกลอยู่ครับ
ต่อกล้องมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะตอนนี้เราเริ่มถ่ายมันสูงครับหลายกิโล
ไกลจะพอไหมครับ
ครับครับผมคันว่าตอนนี้นี่แบตเบิดแน่ๆครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมอาจสิว่า เกิดจากฝีมือมนุษย์ แต่ที่จริงแล้ว มันเกิดจากธรรมชาติทั้งนั้น เบิ่งครับเบิ่งความสวยความงามของก้อนหิน
เอาอัน อาจารย์ถ้ำหอมครับอันอธิบายถึง ระหว่างเปรียบเทียบชีวิตคนกับหิน นี่ในมุมมองของหินนี่เขามีอิหยังอธิบายนี่ในตัวมันครับกับธรรมชาตินี้
หิน เมื่อหลายปีก่อนแล้ว มันอาจสิบ่เป็นจั่งซี้ ตกมาแนวนี้หลายปีหลายภพเท่า หลายร้อยปีเข้า หินมันก็แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เหมือนคน ตอนน้อยแล้ว ก็อีกอย่างหนึ่ง พอตอนใหญ่แล้วก็ คือกัน
บัดนี้หันมาชมวิวต่อนะครับเนาะ เราสิเว้าถึงวัฏสงสารอยู่หั้นบ่ได้ดอกครับ เป็นการปวดหัวอย่างมากครับ ฮอดแล้วครับ นั่งก่อน มันไกลอีหลีครับ คันสิขึ้นไปพู้น มันไกลอีหลี ไป พักผ่อนแล้วก็ไปเรา